สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินไทยนะครับ มีข้อมูลล่าสุดนะครับนะจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับ ว่าหนี้เสียไทยนะในปี หกสามนะได้เพิ่มขึ้นนะครับกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะของสินเชื่อรวมทั้งหมด แต่ถ้าเราพูดถึงว่ามันเพิ่มสูงขึ้นนะจากปี หกสอง นะจากปี หกสาม เพิ่มสูงขึ้นจากปี หกสอง เนี่ยขึ้นสูงถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะจากผลกระทบนะโควิด สิบเก้า ในระลอกแรกนะถ้าเราจำได้นะครับ ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วปี หกสาม นะมาจนถึงปลายปีก็คือเดือนธันวาคมปี หกสาม เพราะฉะนั้นผลกระทบจากระลอกใหม่เนี่ยยัง ไม่รวมนะครับ เราจะมาดูข้อมูลตัวเลขกันนะครับว่าหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล นะหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยนะแนวโน้มมันเพิ่มสูงขึ้น นะครับ เอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยมีตัวเลขอย่างไรบ้าง เพราะว่าปี หกสอง นะครับนะมีหนี้เสียอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ในปี หกสาม หนี้เสียเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท คิดเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของปี หกสอง นะนั่นคือผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกแรกนะครับในปี หกสาม เต็มๆ เพราะถ้าเราจำได้โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นครึ่งหลังของเดือนธันวาคมปี หกสาม นะครับ แปลว่าตัวเลขในปี หกสาม นะที่มีการเพิ่มสูงขึ้น นะของหนี้เสีย สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปี หกสอง เนี่ยเป็นผลมาจากการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกแรกนะครับ ล้วนๆเลย นะครับ แล้วก็คิดเป็น สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของสินเชื่อรวมทั้งหมด นะในปี หกสาม เนี่ย นะการระบาดที่มาจากโควิด สิบเก้า ระลอกแรกเนี่ยทำให้หนี้เสีย คิดเป็น สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมทั้งหมดนะครับ คราวนี้คาดการณ์ในปี หกสี่ นะครับ ก็พบว่าหนี้เสียเนี่ยหรือ เอ็น พี แอล จะอยู่ในช่วงประมาณ สามจุดสี่ศูนย์ ถึง สามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวม อันนี้คือค่าคาดการณ์นะครับ หรือว่าจะว่าอยู่ราวๆสัก สามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะนี่คือการคาดการณ์นะครับ นะซึ่งอาจจะมีผลกระทบนะของเรื่องของการระบาดระลอกใหม่ ซึ่งคาดการณ์ถูกหรือผิด เราต้องติดตามดูในข้อมูลไตรมาส หนึ่ง สอง สาม สี่ ของปี หกสี่ เนี่ยนะครับ ก็มาจากนะการคาดการณ์ว่าลูกหนี้นะจะกลับมานะครับทยอยนะขอรับความช่วยเหลือ เพราะว่าการระบาดในระลอกที่สองเนี่ยรุนแรงกว่าระลอกแรกนะครับ ดูจากตัวเลขนะครับที่ทางสบค นะครับศูนย์บริหารนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยแถลงออกมาจะเห็นว่าตัวเลขสามหลัก เพราะฉะนั้นถูกผลกระทบแรงกว่าในระลอกแรกนะครับ ก็จะมีการชะลอตัวหรือฟื้นช้า เพราะฉะนั้นลูกหนี้ก็จะกลับมาทยอยขอรับความช่วยเหลือ รวมถึงกระแสรายได้ทางธุรกิจนะครับ ก็ไม่สม่ำเสมอนะ เราก็จะมองเห็นแล้วมาตรการนะครับ เอ่อ เปิดบ้างปิดบ้างนะครับ แล้วก็แล้วแต่พื้นที่ไป แล้วพบว่ามีการกระจายตัวนะครับของ เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียเนี่ยไปในหลายธุรกิจนะหรือหลายภาคส่วนมากขึ้นนะ เช่นเรื่องของการขนส่งทางอากาศนะครับ เรื่องของโรงแรมที่พักอาศัยนะครับ และเรื่องของการท่องเที่ยวนะ เพราะว่ามันมีการเชื่อมโยงกันนะครับของธุรกิจมากขึ้นนะครับในยุคสมัยนี้ กลุ่มที่น่าห่วงหรือมีความเสี่ยงสูงนะครับ ก็คือกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะ ธุรกิจขนาดกลางและย่อมนั่นเองนะครับ พวกขายส่งขายปลีกนะครับ พวก ซับคอนแทรคเตอร์ นะ เอ่อ พวกผู้ผลิตที่รับช่วงต่อนะครับ นะ หรือว่ากลุ่มนะธุรกิจที่ต้องพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศนะครับ หรือว่าพวกบ้านเช่านะครับ อพาร์ตเมนต์นะที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับ แล้วพบว่านะครับธุรกิจนะครับที่มีการเลิกกิจการมาในปี หกสาม เนี่ยในเดือนธันวาคม หกสาม นะครับ แค่เดือนเดียวนะครับนะมากถึง หกพันสิบสาม ราย และตลอดปี หกสาม นะมี สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ รายนะเราสังเกตนะครับ เดือนธันวาคมแค่เดือนเดียว หกพัน กว่ารายนะครับ ตลอดปีประมาณ สองหมื่น ราย และเพราะว่าเกิดสูงสุดใน สาม อันดับแรกนะครับ ในธุรกิจก่อสร้างอาคาร เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธุรกิจพวกอสังหาริมทรัพย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภัตตาคารร้านอาหาร สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บอกว่ามีการกระจายตัวกันนะค่อนข้างทุกภาคส่วนทีเดียว แต่โดยเรื่องของก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ภัตตาคารร้านอาหารเยอะกว่าชาวบ้านนิดหน่อยนะครับ ถ้าเรามาดูข้อมูลนะครับจาก ที เอ็ม บี นะก็ชี้ว่าหนี้เสีย เอส เอ็ม อี นี่น่าห่วง เพราะว่าแนวโน้มปี หกสี่ เนี่ยนะส่อที่จะพุ่งแต่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากเมื่อสิ้นปี หกสาม เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังเผชิญนะผลกระทบโควิดระลอกใหม่นะกลุ่มที่น่าจะโดนนะครับ เอ่อ เยอะเลยนะครับ ตามการคาดการณ์ของ ที เอ็ม บี ก็คือร้านค้าปลีก เบ็ดเตล็ดนะครับ โรงแรม ร้านอาหารนะทั่วประเทศนะครับ รายได้ทรุดหนัก มันถ้าเราดูจากข้อมูลทั้งจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยแล้วก็ ที เอ็ม บี เนี่ยก็ต้องบอกว่า ปี หกสี่ นะในไตรมาสหนึ่ง นะสิ้นเดือนมีนาคมและไตรมาสสองสิ้นมิถุนายนเนี่ยต้องติดตามข้อมูลดีๆนะครับเพราะว่า ข้อมูลในปี หกสาม เนี่ย เราต้องบอกว่า หนี้เสียนะครับที่อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่ม เอส เอ็ม อี ก็ดี หรือว่าหนี้เสียรวมนะครับประมาณ สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมก็ดี นะ เราต้องบอกว่า มันค่อนข้างที่จะ สูงแต่ มันเกิดจากการระบาดของระลอกแรกนะครับ ในช่วง กุมภาพันธ์มีนาคม เมษายนนะครับพฤษภาคม นะมิถุนายนปี หกสาม ที่มีการล็อกดาวน์ แล้วก็เปิด มาให้ทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกายนมาถึงธันวาคมนะครับที่ดูเหมือนว่าตัวเลขต่างๆดีขึ้น นะครับแต่แล้วนะ ก็มาเจอการระบาดระลอกใหม่ ที่ครึ่งหลังของเดือนธันวาคมปี หกสาม ซึ่งถูกผลกระทบ แรง มากกว่าระลอกแรกชัดเจนนะครับ ก็ต้องดูตัวเลขกันต่อไปนะว่าจะถูกผลกระทบ นะในปี หกสี่ นี้ขนาดไหน นะตัวเลขตามที่คาดการณ์ของ ที เอ็ม บี เนี่ย นะ หนี้เสียของ เอส เอ็ม อี เนี่ยอาจจะแตะที่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่า รายได้นะทรุดหนักทั้งร้านค้าปลีกเบ็ดเตล็ดโรงแรมร้านอาหารนะจะมีผลอย่างไร นะต้องติดตามนะอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าเรื่องของหนี้เสียต่างๆเหล่านี้มันเป็นตัวบ่งบอกว่านะ การฟื้นตัว นะมันไปต่อไม่ได้ไปไม่ไหว นะต้องยอมปิดตัวลงนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เล่าให้ฟังนะครับนะนักลงทุนแต่ละท่านเนี่ยต้องมองให้ออกนะว่า ธุรกิจของเราตัวไหนจะไปต่อได้ตัวไหนจะไปต่อไม่ได้นะถ้ารู้ว่าไปต่อไม่ได้ต้องไม่ฝืน นะต้องมองเองเองนะก็เรียกมองกันเองนะมองให้ดีๆนะมองกันเอง นะซึ่งผมเองก็ไม่สามารถที่จะไปให้คำแนะนำนะครับเจาะลึกลงไปนะในประเด็นรายละเอียดของแต่ละประเภทธุรกิจได้นะครับเพราะผมเองก็ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะในธุรกิจแต่ละประเภท แต่เมื่อมองจากตัวเลขต่างๆนะครับนะ ธุรกิจที่เลิกกิจการไปในปี หกสาม เนี่ย ที่สูงสุด สาม อันดับแรกจะเห็นว่าเกาะกลุ่มกัน เก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะในก่อสร้างอาคารในอสังหาริมทรัพย์และภัตตาคารร้านอาหารเนี่ย ถือว่าไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ ก็แบบว่า อันดับที่ถัดมาจาก สาม อันดับแรกเนี่ยนะก็คงเกาะกลุ่มกันมีหลายภาคส่วนทีเดียว คือโดนผลกระทบในวงกว้างอะครับ โดนกันทุกภาคส่วนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นต้อง พินิจพิจารณาในการลงทุนให้ดีนะครับนะว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่ออย่างไรนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลให้ทุกท่านพินิจพิจารณานะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตาม และสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ